ด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะก็ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเพื่อจะช่วยผู้ประสบอุทกภัยของจังหวัดนนทบุรีด้านกรมชลประทานก็ปรับลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา 13 จังหวัดภาคใต้เองก็รับมือกับน้ำท่วมไปจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ หลายจังหวัดยังคงประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องค่ะหน่วยงานต่างๆเร่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังโดยนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยโดยจุดแรกค่ะลงพื้นที่ที่ตำบลเกาะเกร็ดมีครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับถุงยังชีพจำนวน 1,354 ครัวเรือนจากนั้นเดินทางต่อไปยังวัดเตยตำบลบางตะไนเพื่อมอบถุงยังชีพเพิ่มเติมให้แก่ประชาชนในพื้นที่หมู่ 3 จำนวน 147 ครัวเรือนค่ะส่วนสถานการณ์การระบายน้ำกรมชลประทานแจ้งว่าจากสถานการณ์ปริมาณน้ำไหลเข้าเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีแนวโน้มทรงตัวและลดลงเล็กน้อยในช่วงเวลานี้ค่ะเพื่อลดผลกระทบด้านท้ายเขื่อนจึงปรับการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลาตี 4 เหลืออัตรา 2,760 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหากสถานการณ์ปริมาณน้ำไหลเข้าเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องก็จะปรับลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนต่อไปค่ะ ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือน 13 จังหวัดภาคใต้เฝ้าระวังและรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากช่วงวันที่ 17-23 พฤศจิกายน 2568 โดยจัดทีมปฏิบัติการเครื่องจักรกลเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ